บทที่ 7 นางสะอิ้ง วันพระเวลาบ่ายโมง พระเจริญกำลังสอนกรรมฐานให้ญาติโยมอยู่ที่ศาลาหลังเก่า ที่เทวดาบอกว่าแม่ชีก้อนทอง ว่าต่อไปจะถูกรื้อ แล้วสร้างเป็นศาลาหลังใหม่ ราคา8 ล้าน เนื่องจากว่าพ้นฤดูทำนา ญาติโยม จึงมาเข้ากรรมฐานกันมากขึ้น เดินจงกรม แล้วก็นั่งภาวนาในช่วงเช้าแล้ว ช่วงบ่ายเป็นการสอบอารมณ์ ซึ่งสมภารวัดป่ามะม่วงจะซักถามอย่างละเอียด ว่าผู้ที่ปฏิบัติมีสภาวะธรรมอย่างไรเกิดขึ้นบ้าง เป็นต้นว่า อาการพองยุบชัดไหม ขณะนั่งมีเวทนาหรือไม่ จิตตั้งมั่นหรือว่าซัดสายเป็นประการใด ดังนี้เป็นต้น ขณะที่ท่านกำลังสอบอารมณ์นางแต้มอยู่นั้น ชายหญิงสูงอายุเดินเข้ามากับเด็กสาวรุ่นหน้าตาสะสวย พระเจริญคิดตรงกับญาติโยมว่า ตากับยายพาหลานมาวัด คนทั้งสามเข้ามานั่งต่อหน้าสมภารแล้วกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง คนเป็นหลานสาวกราบได้สวยงามจนผู้ที่นั่งณที่นั้นพากันชื่นชมในใจว่า ตายายสอนหลานได้ดีเหลือเกิน ครั้นแล้วคนที่เป็นตาก็กล่าวแนะนำตัวเองว่า ผมชื่อนายปุ่นอายุ78มากับภรรยาเก่าและก็ภรรยาใหม่ อ้อนี่ภรรยาใหม่หรอกหรือ อาตมานึกว่าหลานสาว พระเจริญพูดขึ้น ท่านคิดว่าสาวรุ่นนี้เป็นหลานสาวในปุ่นเหมือนกับที่ญาติโยมคิด ฟังในปุ่นบอกกล่าว พวกโยมผู้ชายพากันคิดในใจว่า ลุงคนนี้เก่งเหลือเกิน แก่แล้วยังได้สาวขบเพาะมาเป็นเมีย แต่โยมผู้หญิงคิดว่า ตาเฒ่าหัวงูแก่แล้วยังไม่เจียมสังขาร เอาเด็กสาวรุ่นหลานมาทำเมีย ไม่ใช่หลานสาวหรอกครับเขาเป็นเมียเก่าของผม อายุ15ส่วนเมียใหม่คือคนที่อายุ72นายปุ่นชี้แจง คราวนี้ทั้งโยมชายโยมหญิง ทั้งพระต่างคิดตรงกันว่า สงสัยตาคนนี้แก่จนหลง ถึงได้พูดจาเลอะเลือนเลื่อนเปื้อนถึงปานนั้น เสียงโยมผู้ชายถามขึ้นว่า ลุงบอกใหม่สิคนไหนเป็นเมียเก่าคนไหนเป็นเมียใหม่กันแน่ คนนี้เมียเก่าครับ ชื่อสะอิ่ง อายุ15ส่วนเมียใหม่ชื่อทองคำอายุ72นายปุ่นยืนยันและชี้ตัวได้ตรงกับที่พูด ทำไมเมียเก่าถึง เด็กกว่าเมียใหม่ล่ะโยม พระเจริญถาม ดูท่าทางในปุ่นคงไม่ได้พูดเล่นเป็นแน่ ครับผมกำลังจะอธิบายให้ท่านสมภารฟังอยู่พอดีแล้วเขาจึงอธิบายว่า แม่สะอิ่งเป็นภรรยาเก่าของผมในชาติที่แล้ว ถ้าเขายังอยู่ก็อายุ75แต่เขาตายไปเมื่อปี 2464 ก็36 ปีมาแล้ว เขาบอกไปตกนรก20 ปี แล้วก็มาเกิดใหม่ ตอนนี้อายุ15ได้ฟังนายปุ่นพูดเช่นนั้นทุกคนหูผึ่ง เพราะอยากรู้เรื่องเมืองนรกมานานแล้ว เสียงนางแต้มถามขึ้นว่า เมืองนรกมีจริงหรือหนู และทำไมหนูถึงไปตกนรกล่ะ เพราะหนูทำกรรมชั่วลามกนะสิจ้านะ ชาติที่แล้วหนูเป็นคนใจบาปหยาบช้า ขี้ลักขี้ขโมย ไปบ้านไหนต้องลักข้าวของเขาติดไม้ติดมือมาด้วยทุกครั้ง แต่ไม่มีใครสงสัย เพราะว่าเห็นหนูเป็นเมียพี่ปุ่น พี่ปุ่นเขาก็ดีกับหนูเหลือเกิน ถ้าไม่ได้เขาช่วย หนูคงไม่ได้กลับมาเกิดในโลกมนุษย์เร็วอย่างนี้ เพราะว่ายมบาลเขาคาดโทษไว้ ว่าหนูจะต้องอยู่ในนรกถึง100 ปี แต่เพราะว่าพี่ปุ่นเขาช่วย จึงได้ไปตกนรกแค่20 ปี หล่อนเล่าความเป็นมาแล้วหันไปมองสามีในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติด้วยสายตาที่บ่งบอกถึงความรักใคร่ และกตัญญูรู้คุณ โยมผู้ชายนึกอิจฉาบุรุษสูงวัยที่สาวน้อยคราวหลานเรียกเขาพี่แทนที่จะเรียกว่าตา หนูไปลักของอะไรเขาล่ะถึงได้ตกนรกตั้ง100 ปี พระเจริญถาม รู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาว เพราะท่านเองสมัยเมื่อเป็นเด็กก็ลักเงินยายเป็นประจำ ทั้งลักเงิน และลักของเอาไปขาย โกรธใส่กระดูกปู่ย่าตาทวด ท่านก็ขโมยไปขาย เอากระดูกไปเททิ้งในแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วจะตกนรกไหมเนี่ย ท่านยังกังขา ลักของเขามากมายเลยจ้ะหลวงพ่ออย่างเช่นบ้านไหนมีงาน หนูก็จะไปช่วยงานแล้วก็ จะลักพริกหอมกระเทียม ใส่ชายพกกลับมาบ้าน พี่ปุ่นเขาก็เป็นคนร่ำรวย มีคนนับหน้าถือตา และหนูก็เป็นเมียเขา จึงไม่มีใครสงสัยว่าหนูจะเป็นขโมย พี่ปุ่นเองก็ไม่รู้ เขาเป็นสามีที่ดีมาก คำน้อยก็ไม่เคยว่าให้หนูต้องเจ็บช้ำน้ำใจ ไม่เคยมองหนูในแง่ร้าย จึงไม่รู้ว่าหนูนี่แหละ ขโมยตัวฉกาจ ช่างเป็นสามีที่ดีเหลือเกิน จริงไหมจ๊ะพี่ทองคำ หล่อนถามภรรยาคนใหม่วัย72ของสามี จริงจ้ะท่านสมภาร ไม่งั้นฉันคงไม่แต่งงานกับเขา พ่อแม่ฉันก็ไม่อยากให้แต่งงานกับพ่อม่ายลูกติด เมียเขาตายได้5 ปี เขาจึงมาขอฉันแต่งงาน มีลูกใหม่อีก5 คน ลูกเก่า4 คน นางทองคำเล่า แค่ลักพริกหอมกระเทียมก็ต้องตกนรกถึง100 ปีเชียวหรือ สมภารวัดป่ามะม่วงถาม หากเป็นเช่นนั้นจริง ท่านเห็นจะต้องตกนรกนานกว่านางสะอิ้งเป็นแน่ มีมากกว่านั้นจ้ะหลวงพ่อ หนูเป็นขโมยที่โชคดีมาก คือลักของคนอื่นแต่ไม่มีใครสงสัย หนูก็เลยได้ใจ ทำความชั่วมากขึ้น คนที่โชคดีในการทำชั่วนั้น แท้จริงและเป็นคนโชคร้ายที่สุด อย่างเช่นครั้งหนึ่ง หลานชายพี่ปุ่นเข้าบวช หนูก็ไปช่วยงานเขา แล้วก็ไปลักเอาทองบ้านงานมา เป็นสายสร้อยทองหนัก4 บาท ซึ่งเขาเตรียมไว้ให้นาคใส่ในวันแห่รอบโบสถ์ พอสร้อยหาย คนเขาก็อลเวง เพราะไม่มีให้นาคใส่ หนูก็เลยไปโทษว่าหลานชายพี่ปุ่นขโมยไป เพราะหลานคนนั้นจนกว่าเพื่อน เจ้าของบ้านเขาก็เชื่อหนู พากันไปทุบตีลูกหลานคนนั้นจนหัวร้างข้างแตก ไม่มีใครรู้หรอกว่า คนขโมยสร้อยคือหนู ยิ่งไปกว่านั้น ที่ยมบาลบอกว่าหนูบาปมากก็คือไปลักข้าวเขา ไม่มีผู้ใดสังเกตว่าพระเจริญสะดุ้งนิดนึง เมื่อนางสะอิ้งเล่ามาถึงตอนนี้ ลักมากไหม คนเป็นพระถามสาวน้อยวัย15คือหนูไม่ได้ลักเองหรอกจ้าหลวงพ่อ แต่ใช้ลูกจ้างไปลัก หนูมีลูกจ้าง5 คนมาจากภาคอีสาน มาช่วยทำนา ได้ค่าจ้างคนละ20 บาทต่อปี สมัยนั้นข้าวเกวียนละ40 บาทจ้ะ หล่อนอธิบาย และโยมปุ่นไม่รู้หรอกหรือ ท่านถามบุรุษวัย78 ไม่รู้เลยครับท่านผมอยู่บ้านให้แม่สะอิ้งเขาไปเฝ้าโรงนากับลูกจ้าง เขาขยันขันแข็ง ทำงานตัวเป็นเกลียว ในความรู้สึกของผมเห็นว่าเขาเป็นคนดีมากคนหนึ่ง บุรุษวัย78กราบเรียน พี่ปุ่นไม่รู้หรอกจ้าหลวงพ่อ พอหน้าเกี่ยวข้าว หนูก็จะไปคุมลูกจ้างอยู่ที่โรงนา นอนที่กระท่อมในนาเลย เพราะอยู่ไกลจากบ้าน ระหว่างที่อยู่นา ก็จะใช้ลูกจ้างไปลักข้าวในนาของคนอื่น ที่เขาเกี่ยวแล้วมัดเป็นฟ่อนๆ เตรียมขนเข้าลาน หนูทำอย่างนี้ทุกปีโดยไม่ได้นึกถึงบาปบุญคุณโทษ เพราะหนูไม่เชื่อว่าเวรกรรมมีจริง ยิ่งเรื่องนรกสวรรค์หนูยิ่งไม่เชื่อใหญ่ พอไปตกนรกจึงได้รู้ ทีนี้ใครจะมาบอกว่านรกไม่มี หนูขอเถียงใจขาดเลย เพราะได้ไปอยู่มาแล้ว20 ปี หนูเป็นอะไรตายล่ะ นางโถถาม ออกลูกตายจ้ะ ตายทั้งกลมตอนอายุ39คือหนูมีลูก4 คน อายุห่างกันคนละปี ตอนท้องคนที่5นั้น คนโตอายุ16คนเล็กอายุ13หนูก็คิดว่าคงหมดและจู่ๆก็ท้องขึ้นอีก แล้วไม่รู้เป็นยังไง พอตั้งท้องลูกคนเนี้ย หนูรู้สึกใจคอไม่ดีเลย ครั้นท้องแก่ก็ถึงหน้าเกี่ยวข้าว จึงออกไปอยู่โรงนา ทั้งที่ใจคอไม่สบาย มันมีลางสังหรณ์ว่าจะไม่ได้กลับมาบ้านอีก เลยเอาทองมั่นไปด้วย ตอนพี่ปุ่นเขามั่นหนู เขาซื้อทองสายสะพายหนักเส้นละ8 บาทให้2 เส้น หนูก็เอาไปที่โรงนาด้วย วันหนึ่งก็เกิดความกลัวว่าลูกจ้าง5 คนจะลักทองไป จึงใช้ลูกจ้างไปขโมยข้าวในนาคนอื่น และหนูก็แอบเอาทองไปฝังไว้ที่ใต้ต้นกระทุ่ม คืนนั้นก็เกิดปวดท้องจะคลอดลูก ก็ให้ลูกจ้าง2 คนมาตามพี่ปุ่นไปโรงนา พี่ปุ่นเดินมายังไม่ทันถึง หนูก็ตายเสียก่อน ตายปุ๊บก็ไปเกิดที่เมืองนรกเลยหรือ พระเจริญถาม จ้ะหลวงพ่อ หนูรู้หมดว่าเกิดอะไรขึ้น ตั้งแต่พี่ปุ่นมาถึงแล้วก็ร้องไห้ หนูเห็นร่างของหนูเองนอนตายพร้อมกับลูกในท้อง แล้วก็มียมบาลพาตัวไป หนูเห็นลูกจ้างช่วยกันหามศพหนูกลับบ้าน พี่ปุ่นก็จัดงานศพให้อย่างดี ช่วงที่หนูอยู่ในเมืองนรกนั้นน่ะ พี่ปุ่นเขาก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ พี่ปุ่นช่วยเล่าให้หลวงพ่อฟังหน่อยว่าตอนฉันตายน่ะ พี่ทำอะไรบ้าง สาวน้อยวัย15บอกสามีวัย78ผมก็คิดถึงเมียและก็ลูกมาก เพราะตอนนั้นลูกชายคนเล็กอายุ13ก็โตแล้ว พอรู้ว่าจะได้ลูกเล็กๆอีกผมก็ดีใจ ในเมื่อมาตายทั้งลูกทั้งแม่อย่างเนี้ย ผมก็เศร้าโศกเสียใจมาก จึงทำบุญเป็นการใหญ่ เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้เมียและลูก เขานั่งนิ่งไปครู่หนึ่ง นึกถึงความเศร้าโศกเสียใจเมื่อ36ปีก่อน แล้วจึงเล่าต่อ เมื่อนวดข้าวเสร็จ ผมก็ขายไปส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งผมถวายวัด โดยนำไปก่อพระเจดีย์ข้าวเปลือก แล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้แม่สะอิ้ง ทำเช่นนั้นแล้วก็ยังไม่หายคิดถึงลูกเมีย ตอนแต่งงานผมสร้างเรือนหอ เป็นเรือนทรงไทยสองหลังติดกัน แต่พอเขาตาย ผมก็ทนอยู่เรือนไทยไม่ได้ เพราะคิดถึงเขาเหลือเกิน จึงย้ายมาอยู่เรือนปัญญาที่เคยอยู่กับพ่อแม่ ต่อมาจึงรื้อเรือนหอไปสร้างกุฏิถวาย และอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาอีกเป็นครั้งที่สอง ก็ยังไม่หายโศกเศร้า จึงไปปรึกษากับสมภารวัด เพื่อขอบวชสัก1 พรรษา ก่อนแต่งงานกับแม่สะอิ้ง ผมเคยบวชมาแล้ว3 พรรษา ทำวัดเช้า เย็นได้ สวดปฏิโมกข์ได้ แต่ไม่เคยเจริญวิปัสสนากรรมฐาน สึกออกมาแต่งงานแล้ว ผมก็ทำวัดสวดมนต์ทุกวัน แม่สะอิ้งเขาสวดมนต์ไม่เป็น ผมก็สวดเผื่อเขา เพราะรักเขามาก เมื่อชาติที่แล้วหนูสวดมนต์ไม่เป็นหรอกจ้ะ หลวงพ่อ โยโสภควา ก็สวดไม่ได้ พี่ปุ่นเขาสวดทุกวันจนหนูรำคาญ แต่ไม่กล้าว่าอะไรเขา พอไปตกนรกต้องทำวัดสวดมนต์ทุกวันโกนวันพระ และโยมบาลเขาก็ให้หนูเป็นคนนำด้วย ก็เลยสวดเป็น ไปเป็นเอาที่เมืองนรก สาวน้อยเล่าอย่างไม่ปิดบังอำพรางครับ เดี๋ยวนี้แม่ซีอิงเขาสวดมนต์เก่ง เมื่อชาติที่แล้วเขาก็ไม่เคยสวดมนต์เลย นายปุ่นรับรองคำพูดของภรรยาเก่า และสมภารท่านว่าอย่างไรบ้าง โยมผู้ชายคนหนึ่งถามขึ้น ท่านก็แนะนำว่า ไม่ต้องสวดปาฏิโมกข์แต่ให้ถือธุดงควัตรปฏิบัติธรรมเจริญกรรมฐานอยู่ในป่าช้า ฉันอาหารเวลาเดียว ผมปฏิบัติอยู่อย่างนี้ตลอดพรรษา แล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้แม่สะอิ้ง ออกพรรษาผมก็สึก ใจคอสบายขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก ในเวลาต่อมาพ่อผมก็ได้ไปสู่ขอแม่ทองคำมาให้เป็นภรรยาผม ตอนแรกพ่อแม่เขาก็จะไม่ยอมยกให้ แต่ในที่สุด พ่อผมก็พูดเกลี้ยกล่อมจนเขายอมตกลง ผมก็เลยมีลูกกับแม่ทองคำอีก5 คน เวลานี้โตเป็นผู้ใหญ่ ออกเหย้าออกเรือนกันไปหมดแล้ว ลูกชายคนโตซึ่งเกิดกับแม่สะอิ้งก็อายุ52แล้วครับ แล้วในเมืองนรกเป็นอย่างไรละจ้าหนู สมภารวัดป่ามะม่วงถามภรรยาเก่าของนายปุ่น หนูรู้หมดเลยจ้าหลวงพ่อ พระยมบาลเขาคอยบอกอยู่ตลอดเวลา เช่นตอนที่พี่ปุ่นเขานำข้าวเปลือกไปก่อพระเจดีย์ ยมบาลก็บอกว่า เขาลดโทษให้20 ปีเหลือ80 ปี ตอนรื้อเรือนหอไปสร้างกุฏิถวายวัด เขาก็ลดให้อีก20 ปีเหลือ60 ปี ยมบาลบอกอีกว่าตอนถวายกุฏิ มีงานฉลองด้วย พี่ปุ่นจ้างหมอลำและก็หนังตะลุงมาเล่น จริงอย่างที่ยมบาลพูดหรือเปล่าละโยม พระเจริญถาม จริงครับท่าน ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อ คิดว่าเขามาหลอกเอาสมบัติ นายปุ่นตอบ เล่าต่อสิหนูฉันอยากฟัง นางแต้มบอกเด็กสาว หล่อนจึงเล่าว่า พอพี่ปุ่นบวชยมบาลก็บอกอีกว่า สามีเธอได้บวชในพระศาสนา และได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานอันเป็นกุศลสูงสุด จึงลดโทษให้เธออีก40 ปี ที่เหลืออีก20 ปีนั้นน่ะอภัยให้ไม่ได้ เพราะเธอมีโทษหนัก2 ประการ คือลักทองแล้วก็โยนความผิดไปให้ผู้อื่น เป็นเหตุให้เขาต้องถูกทุบตีได้รับทุกขเวทนา 2. ลักข้าว ขโมยแม่พระโพธิ์ศพ บาปมาก อภัยให้ไม่ได้ คราวนี้คนเป็นพระรู้สึกเสียวาบเข้าไปถึงหัวใจ เมื่อระลึกถึงบาปกรรมที่ทำตอนเป็นเด็กท่านเก็บข้าวตกในนาแข่งกับนางเม้ามารดาเด็กหญิงมะลิซึ่งตอนนั้นยังญาติดีกันอยู่ ท่านถามนางเมาว่า น้าเก็บข้าวตกได้วันละเท่าไหร่ วันละกระพีก แล้วเองล่ะนางเมาย้อนถาม วันละ10 กว่าถัง ทำไมได้มากนักล่ะบอกข้ามั่งสิ จะยากอะไรล่ะนะ ก็เอาไอ้ที่เขามัดไว้เป็นฟ่อนๆนะสิ เอาใส่กระสอบเลย ข้าไม่เอาด้วยหรอกกลัวตกนรก ลักพระแม่โพสพต้องตกนรก นรกมีที่ไหนกันล่ะนะอย่าเซ่อนักเลย โยมบาลก็บอกว่าที่เหลือ20 ปี หนูจะต้องชดใช้ อภัยให้ไม่ได้ หนูจะต้องชดใช้กรรมอยู่ในนรกนั้น พอครบกำหนดโยมบาลก็บอกว่า ถ้าไม่อยากมาตกนรกก็จงอย่าก่อกรรมทำชั่ว และให้กลับไปเกิดเป็นมนุษย์อีก20 ปี เพื่อใช้หนี้พี่ปุ่น ต้องให้สัญญาว่าจะปฏิบัติให้ได้2 ข้อ คือ 1. ต้องรักษาอุโบสถศีลทุกวันพระ 2. ต้องสร้างกุฏิกรรมฐาน1หลัง ราคา1 ช่างไม่ขาดไม่เกิน หากทำได้2 ข้อนี้ ก็ไม่ต้องกลับไปเมืองนรกอีก หนูก็ได้ให้สัญญาแล้วก็มาเกิดเป็นลูกเตี่ยกับแม่ บ้านหนูอยู่ห่างจากบ้านพี่ปุ่นราวๆ2 กิโลเมตร เตี่ยกับแม่ของหนูแต่งงานกันมา15 ปีไม่มีบุตร ตอนหนูมาเกิดนั้นเตี่ยอายุ50 ปีแม่อายุ40เขาก็ดีใจที่ได้ลูก หนูมาเกิดเป็นลูกคนจีนก็เลยผิวขาว หน้าตาอย่างเนี้ย ชาติที่แล้วหนูผิวดำ ผอมเกร็ง มีไฝเม็ดเบ้อเร่อที่ริมฝีปาก ยังมีรูปวาดอยู่ที่บ้านพี่ปุ่นซึ่งเขาให้ช่างมาวาดในวันแต่งงาน คนเรานี่ก็แปลกนะจ๊ะหลวงพ่อ พอมาเกิดใหม่น่าจะรูปร่างหน้าตาเหมือนเดิมแต่กลับไม่เหมือนทั้งที่เป็นคนคนเดียวกัน แต่ชาตินี้หนูก็ยังมีไฝอยู่ที่ตำแหน่งเดิม เพียงแต่ว่าเม็ดเล็กกว่าชาติที่แล้ว หล่อนชี้ให้ดูไฝเม็ดเล็กๆเหนือริมฝีปากข้างซ้าย และหนูระลึกชาติได้ตอนไหน นางแต้มอยากรู้ ตอนอายุได้11จ้ะ หนูก็บอกเตี่ยกับแม่ว่าหนูคือนางสะอิ้งเมียพี่ปุ่น หนูจะขอไปอยู่กับสามีเตี่ยกับแม่ก็ไม่เชื่อ หนูก็เซ้าซี้ทุกวัน เขาก็พยายามทำให้ลืมชาติที่แล้วโดยไปหาไข่หลงรังมาต้มให้กิน หนูก็ไม่ยอมลืมอดีตชาติ เพราะว่ายมบาลสั่งมาว่าให้หนูมาใช้กรรมพี่ปุ่น พอหนูอายุได้15เตี่ยกับแม่ก็เลยพามาบ้านพี่ปุ่น หนูก็จำชื่อลูก4 คนได้หมด พวกเขาก็ไม่มีใครเชื่อ ลูกคนโตเขาก็ไม่เชื่อเพราะเขาอายุ52หนูอายุ15 จะเป็นแม่เขาได้อย่างไร นางทองคำซึ่งนั่งฟังอยู่นานจึงเอ่ยขึ้นว่า ฉันเองก็ไม่เชื่อจ้ะ ไม่มีใครเชื่อเขาเลย ยิ่งพี่ปุ่นนั้นเขาก็คิดว่าตาแปะกับเมียเสี่ยมสอนลูก เพื่อ จะมาเอาสมบัติ แต่แม่สะอิ้งเขาก็เล่าหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เขารู้กระทั่งวันที่ฉันแต่งงานกับพี่ปุ่นแล้วก็มีลูก5 คน คนไหนเกิดปีอะไรเขาก็รู้ ฉันก็ชักจะลังเล พ่อแม่เขาตั้งชื่อให้ว่าอาหมวยเล็ก เขาก็ไม่ยอมรับ บอกว่าเขาชื่อสะอิ่ง ฉันกับพี่ปุ่นก็ไม่ยอมเชื่อ และทำไมตอนนี้ถึงยอมเชื่อล่ะ พระเจริญถาม ที่ผมยอมเชื่อเขาก็เพราะสายสะพาย2 เส้น ที่เป็นของมั่นครับ คือพ่อเขาถามหาทองมั่น ผมก็บอกไม่รู้ว่าแม่สะอิ่งเก็บไว้ที่ไหน เขาก็ถามว่าพี่ปุ่นโรงนายังอยู่ไหม ผมบอกไม่อยู่แล้ว ส่วนนาก็ได้แบ่งให้ลูกๆ9 คนไปหมดแล้ว เขาก็ถามอีกว่าต้นกระทุ่มยังอยู่หรือเปล่า พอผมบอกว่ายังอยู่ เขาก็บอกว่า เขาฝังมันไว้ที่นั่น ก็เลยชวนกันไปพิสูจน์ ผมจ้างคนไปช่วยขุด2 คน ก็พบทองอย่างที่แม่สะอิ้งเขาบอก ผมจึงยอมเชื่อ เขาก็บอกกับพ่อแม่ให้กลับไปอยู่บ้าน เขา จะขออยู่กับผมที่นี่ เพื่อทดแทนบุญคุณที่ผมช่วยเขา พอดีแม่ทองคำภรรยาใหม่ของผม เขาไม่ขัดข้อง เขาเป็นภรรยาที่ดีมากครับ นายปุ่นเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สมภารวัดป่ามะม่วงถามนางทองคำว่า ถามจริงๆเธอโยมหึงบ้างหรือเปล่าเนี่ย แม้ท่าน ฉันน่าแก่แล้ว คนอายุปูนนี้จะมานั่งหึงกัน มันผิดธรรมชาติ ถ้าฉันยังสาวยังแซ่ก็ว่าไปอย่าง ภรรยาใหม่ของนายปุ่นตอบ แล้วนึกยังไงมาวัดนี้ใครแนะนำมา อาตมายังไม่รู้เลยว่าโยมมาจากที่ไหน คุยกันตั้งนาน นายปุ่นจึงตอบว่า มาจากปากน้ำโพครับ คือบ้านผมอยู่ท่าตะโก พอแม่สะอิ้งเขามาอยู่ด้วย เรา3 คน คือผมแม่สะอิ้ง และแม่ทองคำ ก็ปรึกษากันว่าจะไปสร้างกุฏิกรรมฐาน ที่วัดไหนดี ก็เลยพากันลงเรือล่องมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา ล่องมาเรื่อยก็ไม่เจอวัดที่เขาจะสร้างกุฏิกรรมฐาน พอดีมาถึงอินบุรี ก็พบกับชายคนหนึ่งชื่อหล่อ เขาบอกเขาเป็นลูกศิษย์ท่าน ตั้งแต่ท่านอยู่วัดพรหมบุรี ท่านสอนกรรมฐานด้วย แต่เดี๋ยวนี้ย้ายไปอยู่วัดป่ามะม่วงแล้ว ผมกับภรรยาก็เลยตามมาที่นี่ล่ะครับ